แว็บแรกที่คุณเห็นรูปนี้คุณเห็นเป็นอะไรครับ มันจะสามารถทายได้ว่าคุณเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงหรือเปล่า ดังนั้นคุณแชร์ไปให้เพื่อนคุณเลือกเลยนะ จะได้รู้ว่าเพื่อนคุณมักใหญ่ใฝ่สูงหรือเปล่า ผมให้เวลาคุณ 5 วินาที ในการดูรูปว่ารูปนี้แว็บแรกคืออะไร หลังจากที่คุณเห็นแว็บแรกคุณคอมเมนต์ลงมานะครับ ไม่เอาแว็บที่ 2 นะ เอาแว็บแรก เริ่มได้ครับ ครบเวลา 5 วินาทีแล้วนะครับ แว็บแรกนะ แว็บแรกคอมเมนต์ลงมาเลยครับว่ามันคืออะไร แล้วไปฟังเฉลยกันได้เลย ถ้าคุณเห็นเป็นนกอินทรีคุณนี่เป็นคนมีเป้าหมายยิ่งใหญ่นะ คุณมักใหญ่ใฝ่สูง อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คุณอยากให้คนรอบข้างสุขสบาย อยากประสบความสำเร็จให้ทุกคนภูมิใจ คุณจึงมุ่งมั่นและตั้งใจทำงาน คุณเชื่อว่าการประสบความสำเร็จได้อะคุณต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเอง และถ้าคุณเห็นเป็นม้า คุณไม่ใช่คนมักใหญ่ใฝ่สูงเลยครับ แต่คุณนะพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ อยากสบายโดยไม่ต้องแข่งขันหรือสู้กับใคร ไม่ต้องการมีอำนาจ ไม่อยากประสบความสำเร็จเหนือใครๆ แต่คุณต้องการอยู่กับความสุขสบายเท่าที่ชีวิตคุณหาได้ คุณชิลและให้ความสำคัญกับมิตรภาพ